วันนี้ผมก็จะไปแจกสคริปต์ map Dead Rails แบบ auto browse แบบนี้เลยนะครับ เงินแดงก็จะมีแบบ สองพัน แบบผมเลยในผมฟาร์มแบบชิวๆเลยนะครับผมไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคครับหลังจากที่เราเข้า map มาแล้วแล้วก็กดเข้ารถไฟมาแล้วนะครับแล้วก็ run สคริปต์กันเลยนะครับผมใช้เป็นตัว run ไตก้อนนะครับตัว run ตัวนี้จะไม่มี key นะแบบใช้ด้านได้เลยนะ ใช้ตามได้ในสำหรับคนที่อยากใช้นะกดมาจากนี้แล้วกดวางสคริปต์ที่ก๊อปมาแล้วกด Q ได้เลยนะครับประมาณนี้ แล้วก็รอสคริปต์ขึ้นมานะครับจากนั้นก็กด auto browse เลยนะครับ นี่เปิดไปเลย มันก็จะฟาร์มเงินให้เรานะครับ แบบนี้เลยแล้วก็แค่รอนะครับ ปล่อยทิ้งไว้แล้วก็รอจนกว่ามันจะรีตัวให้เรานะครับ ประมาณนี้หลังจากที่มันเก็บเงินครบแล้วนะครับ มันก็จะรีตัวตายให้เรานะ เราไปสักพักก่อนนะ เนี่ยประมาณนี้มันคือเก็บครบแล้วได้สูงสุดประมาณ ร้อยยี่สิบสี่ มั้งแล้วก็รีตัวตายนะครับ ร้อยสิบสี่ อันนะครับ แล้วแล้วก็รอมันรีตัวนะครับ แล้วก็กด play เล่นอ่ะมันก็จะรีให้เราแบบนี้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถ run สคริปต์อีกรอบหนึ่งได้โดยวิธีการนี้นะครับ กดวางแบบนี้หรือจะกด execute in clipboard ก็ได้นะครับแต่คนที่ก๊อปสคริปต์มาแล้วก็กดไปมันก็จะวางให้แบบนี้แล้วก็กดต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย